ปวก เอาฉีดดิ ไม่ตาย ซื้อยี่ห้ออะไรมาเนี่ย
เช่นใดไง อ้าว มือไปไหน
กำลังกูดิ
กลับไปไหม
อ๋อ จะกลับไปบอกเพื่อน ว่าเชนไร กระจอก
พี่ยังไม่ตาย
ใช่
มันทำอะไรพี่ไม่ได้
ต่อไปนี้ พวกเรา จะไม่ตาย
ตาย แต่ แล้วตาย
จงไปบอกปวกทุกตัว
พวกเราพร้อมทุกตัวแล้วพี่
บอกพวกมันว่า
ว่าอะไรพี่
ว่าอย่ามาแตะตัวกู
อ้าวเหี้ย
เกี้ยง